สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ มาทันเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มาตัดผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หาแสงก่อนเฮ้ยทำไมมันแรงจัง I miss drama สามีชั่วคืน I miss too อยู่ไหนคะ อยู่ร้านตัดผมครับ ตัดอีกแล้วดูสภาพผมยาวมาก ยาวและฟูมากนะครับ ฮัลโหลคุณไปไหนคะ มาร้านตัดผมครับ Love you Thank you Thank you Thank you คืนนี้ฝันเห็นคุณยูค่ะ สงสัยคิดถึง โอ้ยขอบคุณครับ ตัดผมอีกแล้ว แบบไหนก็น่ารัก สวัสดีครับ ตัดผมจะเป็นน้องพายุอีกไหมนะ ไม่ชัวร์เหมือนกันครับ ลาจินไลฟ์ยาว่าฮ่าฮ่ายูโรเป็นคนน่ารักขอบคุณครับ คิดถึงเต้าอยู่มาก ไม่ได้ฟังเสียงหลายวันแล้ว ชวนพิงพลอยค่ะ น่ารักเกินต้านขอบคุณครับ รอขอบคุณครับ ยูโรมุกดาละครบู เพิ่งทันรอหลายวันคิดถึงอยู่สวัสดีค่ะพี่ยูโรทานข้าวเหรอครับเปล่าครับมาตัดผมครับ วันนี้เพิ่งได้รับเสื้อทีมประมูล คุณโบ ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยไลฟ์เลย Hi Euro Love from Vietnam Thank you I love you too แม้ชมพูคักแน่อองต่องครับเขาเรียกว่าชมพูอ่องต่องนะครับบ้านผม เหนื่อยไหมครับวันนี้ เหนื่อยอะไรฮะ หล่อครับขอบคุณครับ เมินเม้นหนูจังเอา Hello how are you I'm fine thank you and you Thank you yeah thank you everyone everybody What are you doing I'm cut hair cut hair สวัสดีฮะสวัสดีครับ อยากมีสามีชั่วคืนแบบยูโรเออ อืม ช่วงนี้ถ่ายละครไหมถ่ายเข็มซ่อนปลายอยู่ครับ รอปิดกล้องเข็มซ่อนปลายเสร็จก็จะเปิดฮักหลาย My Lady นะครับ ละครออนตอนไหนยังถ่ายไม่เสร็จเลยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทรงผมน่ารักจังหัวฟูมากเด้อ พี่อยู่ไหนอยู่ร้านตัดผมครับ อยากเป็นช่างตัดผม สวัสดีจ้าน้องยูโรสวัสดีจ้า กินข้าวยังคะเรียบร้อยแล้วครับ สามีชั่วคืนสรังเฮโยโอปปะสรังเฮ ตัดแถวยูเนียนมอลใช่ไหมอุ๊ยเห็นยูเนียนมอลด้วยเหรอ ใช่ครับตัดแถวยูเนียนมอลครับ มุมไหนก็น่ารัก หัวไอ้หนี่โหมาทุกภาษาเลยนะฮะ รอชมเข็มซ่อนปลายครับครับฝากติดตามรอชมด้วยเด้อ I'm your fan from Myanmar. Love you much ค่ะ Thank you. Can you say one Myanmar word for you Myanmar fan please? I'm sorry. ตัดผมเสร็จมาอวดด้วยนะได้เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปไลฟ์สักหน่อยไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว ไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วเดี๋ยวไปซ้อมร้องเพลงก่อนแต่ว่าวันมะรืนไปร้องเพลงที่ เซ็นทรัล สักอย่างนะครับ สวัสดีจากนครศรีลูกสวัสดีครับตัดทรงไหนรอบนี้ ตัดทรงไหนดีครับทุกคนทรงทั่วไปนั่นแหละครับ พี่ยูโรอยู่จังหวัดอะไรนะครับตอนนี้อยู่กรุงเทพครับพี่ยูเมินเม้นหนู เอ้าเมินเม้นหนูทำไมเล่า ซีรีส์ฉายเมื่อไหร่ ซีรีส์ เอ้า
นั่งอยู่คนเดียวก็ไลฟ์ได้เหรอ
<laughs>
ไม่เงียบ
เซ็นทรัลไหนคะเซ็นทรัลไหน รอไปติดตามใน Official นะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่มะรืน เซ็นทรัลอะไรลาดกระบังปะ
ใช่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 
เซ็นทรัลลาดกระบังครับ
บ่าย 3 โมง
บ่าย 3 โมงวัน
วันที่ 9
ที่ 9นะครับ วันนี้มาซ้อมร้องเพลงใน TikTok ได้นะได้ครับ ตัดทรงไหนก็หล่อค่ะคนนี้ขอบคุณครับ วันเสาร์มาเจอกันนะโรบินสันนี่เห็นไหม แอดมินทำงานได้ดีมากเดี๋ยวกดถูกใจให้ก่อน กดหัวใจให้ปั๊บ เฮ้ยมันปักหมุดได้ด้วยเห็นไหม เซ็นทรัลไหนพี่ยูเดี๋ยวตามไปเชียร์จ้า ตัดทรงเดียวกับพี่ตั้มเลย
อืม
เขาบอกให้ตัดทรงผมทรงเดียวกับพี่ตั้มเลย <laughs> ไลฟ์กี่โมงครับประมาณสัก 3 ทุ่มฮะ เข้มมาไหมเข้มตัดไปแล้วมั้งครับ เข้มยังไม่ตัดนะครับเดี๋ยวเข้มมาครับ ยูโรตัดผมบ่อยผมยาวเร็วครับ หัวฟูมากเด้อเห็นบอ พี่ยูคะอยากให้พี่เข้มมาด้วยอยากให้พี่เข้มมาตัดผมด้วยครับ13 เมษายน ยูโรจีน คืออะไรครับ อยากไปแต่ไม่ได้ไปเป็นโควิดเอาหายไวๆนะครับผม อยากไลฟ์ใน IG คืนนี้หายเป็นร้อนในยังหายแล้วครับ ขอละครยูโรมุกดาสักเรื่องสิคะ พี่เข้มเขาไปผ่อนผันเขากลับมาแล้วนะครับ ยูโรจีนเชอตินาราสาวสวย ไลฟ์ 3 ทุ่มนอนแล้วเอ้า เสาร์นี้ร้องเพลงอะไร เอาปากกามาวงไหม เดี๋ยวลองเราต้องลองนะครับ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง จะรอดไหมทุกคน ไว้เจอกันเซ็นทรัลลาดกระบังนะครับพี่อยู่โอเคครับผม แผลที่คอหายหรือยัง หายแล้วนะยังไม่หาย งานคู่ที่การเลื่อนไหมเลื่อนครับเลื่อนไปก่อนนะครับ วันที่13 เมษายนนะครับงาน สงกรานต์ที่จะไปกับพิงพลอยเลื่อนไปแล้วนะครับ เคยเจอพี่ยูโรตัวจริงน่ารักมากค่ะขอบคุณครับกลับมาดูละครไทยเพราะยูโรเลยนะบอกเลยขอบคุณครับ ฝึกเพลงอื่นบ้าง ยูโรไม่ไปคัดเลือกทหารหรอครับผม เรียนรด.ครับรักษาดินแดนนักศึกษาวิชาทหารนะครับก็เลยไม่ได้ไปคัดเลือกทหารนะครับ จะเม้นไม่หยุดเลยผ่อนผันทหารไหมคะไม่ได้ผ่อนผันนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องทหาร จีหอยยูโรร้องเพราะขอบคุณครับ จะไปงานบวชพี่บิวไหมไม่น่าได้ไปนะครับ เลื่อนแล้วมีวัน เลื่อนครับไม่ได้ยกเลิกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งว่าจะยังไงนะครับ เรียนรอดอเก่งมากค่ะวันที่22ไปทำบุญที่บึงกาฬกับเข้มเหรอคะใช่ครับ พี่จินไลฟ์ 2 ทุ่มถึง 10 โมงเช้าอยู่เอามั่งโอ้โห 2 ทุ่มถึง 10 โมงเช้าเลยเหรอ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 ตี 6 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง สรุปเท่าไหร่ละ นับนิ้วไปเดี๋ยวนะ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 6 โมง 10แล้ว
น้องชาย
7 โมง 8 โมง 9 โมง 14 ชั่วโมง
รู้น้องชาย
โอ้โห
ดูแบบว่าดูแบบเป็นนี่เลย
14 ชั่วโมงเลยเหรอ
แบบว่า
ผมไม่สู้นะ <laughs> ไม่ไหวนะไม่ไหว 6 ทุ่มไม่มีค่ะขอโทษครับเที่ยงคืนครับ อาร์คผมอยู่ลาดกระบังมาเจอกันได้นะครับผม สวัสดีครับงุยแม่สีชมพู เมื่อคืนพิงค์เรียกยูดังมาก ผมไม่พร้อมเข้าไปนะครับเมื่อวาน
ไม่เป็นไรครับ2 ชั่วโมง
ก็เลยได้แค่ชมนะครับ ยูเอาบ้างไหม พี่เมินหนูยูอย่ายอมให้ผมยอมนะครับ ขอสี่ท้าหน่อยลองดูไหม14 ชั่วโมง อย่าลืมชวนพี่เข้มมาไลฟ์ด้วยนะทักทายเป็นภาษาเวียดนามหน่อยได้ไหม ว่าอะไร ไม่รู้ ชวนพี่พิงพลอยหน่อยค่ะ เห็นตัวจริงชอบมากทั้งพิงทั้งยูขอบคุณครับ กาญจนบุรีเลื่อนไปเมื่อไหร่คะเสียใจไม่ทราบเลยครับ ไลฟ์มาราธอนสักครั้งไหมยูโรพี่นอนกี่ทุ่ม ผมนอนประมาณ แล้วแต่วันครับ ยูโรเป็นคนที่ไหนครับเป็นคนอุดรครับแต่ตอนนี้ทำงานที่กรุงเทพนะครับไลฟ์24 ชั่วโมงไปเลย ทำยังไงให้พี่อ่านเม้นต์หนูฮ่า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  ตอนเรียนรอหน่อยบูพงษ์ทิวัฒน์สวัสดีน้องบูนะครับ สีแจ่มมากเลยใครเป็นคนคิดชื่อยูพิงค์เหรอคะ พี่ยูอยู่ที่ไหนคะอยู่ร้านตัดผมครับ ขนาดดูซูมยังฟินเลย ไลฟ์24 ชั่วโมงไปเลยค่ะอย่าไปยอม ยอมเถอะครับโอ้โหไปไลฟ์อะไรขนาดนั้น เต็งเต็งเดี๋ยววันเสาร์เขาไปหาเต็งกับแต้วนะฮะโอเคฮะ เมินเม้น ถอดแมสได้ไหมอยู่ร้านตัดผมนะครับ วันนี้ อ่านกินคออยู่ก็ฟินแล้ว
ดูสิมอสเขาอยากเปลี่ยนลุคนะแบบขั้นไปเลยอ่ะเขาบอกเขาอยากเปลี่ยนลุค
ถ่ายตรงกลางใช่ไหม
ใช่
อยู่ลองไลฟ์แบบจินบ้างไหมคะ ยังออกจากงานมีตไม่ได้เลยต้นอ้อไม่เห็นเม้นหนูจริงเหรออยากดูตลอดนะคะแต่ทำงานไม่ค่อยได้เข้าร่วมเลย ส่งกำลังใจให้ตลอดนะคะขอบคุณครับอ่านหน่อยจีอ่านแล้วเดินมาเสริมหล่อ yes sir อยากไปหาจังแต่น้ำมันแพงเอ้า น่ารักเวอร์กินข้าวหรือยังคะเรียบร้อยแล้วครับ แม้สีจุมอ่อนภาษาเหนือเรียกแบบนี้ค่ะ เลือกตั้งวันที่ 22 พฤษภาคมเวลา 8 โมงถึง 7 นาฬิกา อ่านเม้นแล้วเราดีอ่ะเย่จะไปอยู่กทมแล้วจะได้เจอพี่ยูแบบสะดวกเย่ เที่ยงคืนก็ยังไม่นอนเลยไลฟ์25 ชั่วโมงไปเลยค่ะเป็นห่วงยูโรมากขอบคุณครับ วันนี้ทันไลฟ์ด้วย เจอกันวันเสาร์นะคะยูคุณเอครับเจอกันครับคิดถึงตลอดเลยนะครับ พี่ยูเชียร์บอลทีมอะไรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ก่อนผมชอบโรนัลโด ผมชอบคริสเตียโนโรนัลโดเขาไปอยู่ทีมไหนผมก็ เชียร์ทีมนั้นนะครับ พี่เป็นกัญชาหรือเปล่าคะทำไมหนูติดพี่จัง <laughs> กัญชานี่ต้องติดนะ ไว้เจอกันวันที่ 26 เมษายนเดอะมอลล์บางกะปินะคะคุณใบเฟิร์นโอเคครับ หาทางให้ออก จากงานวิทย์หน่อยค่ะยังหลงอยู่ทุกวันไม่มีทางออกนะครับต้องออกทางเข้านะฮะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้งานเยอะขอบคุณครับ อยู่รับปริญญาเมื่อไหร่ ยังไม่ทราบเหมือนกันครับทางมหาลัยยังไม่แจ้งเลยครับว่า จะรับเมื่อไหร่ พี่เรียกชื่อหนูหน่อยค่ะศศิภา ชอบโรนัลโดเหมือนกันเลยคุณคือคนที่อ่านเม้นทุกเม้นของแฟนคลับจริงๆแล้วครับ อยากเจอยูโรแล้วดูสามีชั่วคืนบนไฟอยากให้ละครสามีชั่วคืนรีรันจังเลยค่ะเพิ่งจบไปเองครับทุกคน ดีใจกับยูโรมากทุกวันนี้ไปทำงานก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ ชอบดูยูโรไลฟ์มากเลยค่ะ อ่านเม้นเก่งมากสวัสดีครับยูโร วันเสาร์จะไปแอบดูนะทำไมต้องแอบด้วยครับ ไม่ต้องแอบดูก็ได้เนาะ กลับบ้านไหมคะสงกรานต์ ไม่ได้กลับครับ น่ารักจังคิดถึงจังอยู่ไหนคะอยู่ร้านตัดผมครับ ขยันพี่ต่องสาวิตรีสวัสดีครับ พรุ่งนี้หนูสัมภาษณ์เข้ามหาอะไรอวยพรให้หน่อยค่ะสู้ๆนะครับผมไม่ต้องตื่นเต้นเด้อ Love you ได้ดูย้อนสามีช่วงเย็นทุกวันเลยเดือนนี้พี่ยูกลับอุดรไหมคะ ไม่ได้กลับนะครับแต่ว่าลงเครื่องที่อุดรเดี๋ยวไปบึงกาฬนะครับ พี่ยูจบมหาลัยอะไรมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับผม หายไปหลายวันจะแจ้งความคนหายแล้ว FC จากสปป.ลาวนะคะ สวัสดีจ้ะสบายดี คิดถึงนะดื้อไว้เจอกันครับพี่ตองคิดถึงเหมือนกันครับ อยากให้โควิดหายไวๆทิพพวัน มีคนนวดให้ด้วยนะครับ อ่านเม้นน้องหน่อย พี่น่ารักค่ะ เมื่อไหร่จะรับปริญญา รอทางมหาลัยแจ้งนะครับ FC จากลาดกระบังค่ะคุณเนตรนภานะครับ สวัสดีค่ะพี่ยูลอย รอไปหายูที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะไว้เจอกันครับคุณเปิ้ล แม่ใหญ่เข้ามา ยูมาเวสเกตบ้างสิอุดรอำเภออะไรครับอำเภอเมืองครับ พี่ยูอ่านเม้นน้องหน่อย ฉันผู้โดนเมินออนซอนแมสสีชมพูคือสิมักคักเนาะยูโรบวชหรือยังยังไม่ได้บวชครับ มาชลบุรีบ้างเด้ออยากเห็นตัวเป็นๆ เป็นทั้งผู้จัดการเป็นทั้งหมอนวดในเวลาเดียวกัน อ่านชื่อหนูได้ไหมครับคุณนิ QXX อยากเป็นสาวกรุงจะได้ไปหาบ้างซีแมสหวานจัง Do you have a show fan meet anywhere in นนทบุรี ขอให้มีคนติดตามยูโรเยอะขึ้นทุกวันนะครับยูโรน่ารักยิ้มเก่งทำอะไรคะมาตัดผมครับ วันนี้ไปไหนครับ มาการบ้างนะ ค่อยผู้โดนเมินเม้น พี่ยูโรจับทหารหรือยังผมเรียนรด.นะครับไม่ได้จับครับ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันค่ำๆเนาะ กลับไปอาจจะไปไลฟ์ใน TikTok นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน